รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันกับรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่เพื่อนำเสนอต่อคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมเช่นเคยมีประเด็นข่าวสารเรื่องราวความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ มูลนิธิออทิสติกไทยกรุงเทพมหานครอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าตามที่ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านกาญจนาศิลปอาชาประธานมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยมอบเงินให้กับมูลนิธิออทิสติกไทยจำนวนหนึ่งล้านบาทเพื่อดำเนินการจัดถุงยางชีพมอบให้แก่คนพิการและครอบครัวโดยมอบหมายให้สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยและองค์การคนพิการระดับชาติทำหน้าที่มอบถุงยางชีพให้แก่คนพิการในพื้นที่เสี่ยงของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้มและเป็นพื้นที่ควบคุมในช่วงสถานการณ์เชื้อโควิดสิบเก้าที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้
นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ มูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยนะครับโดยท่านประธานมูลนิธิคือคุณกัญจนาศิลปอาชา
ในการนี้ผู้แทนองค์การระดับชาติได้เดินทางมารับมอบเพื่อนำไปจัดเตรียมบรรจุใส่ถุงยางชีพและเริ่มดำเนินการนำไปมอบให้แก่คนพิการและครอบครัวคนพิการโดยเร็วถึงแม้ว่าการได้รับความอนุเคราะห์ในครั้งนี้เป็นจำนวนที่ไม่มากและไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนพิการโดยทั่วแต่ก็ถือได้ว่าคนพิการในประเทศไทยเรานั้นยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญที่เสียสละทรัพย์สินแรงกายแรงใจเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสู้ชีวิตในช่วงสภาวะคับขันของเชื้อโควิด
ได้มอบหมายให้
สิบเก้า ให้กับคนพิการในครั้งนี้อีกทั้งอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ยังได้เชิญชวนผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญเจ้าของสถานประกอบการเจ้าของร้านค้าและบุคคลทั่วไปที่มีจิตใจอันเป็นกุศลอยากจะช่วยเหลือคนพิการสามารถติดต่อมายังสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย
นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ มูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยนะครับโดยท่านประธานมูลนิธิคือคุณกัญจนาศิลปอาชา
ได้ตลอดเวลาเพื่อในอนาคตจะได้สามารถช่วยเหลือคนพิการที่อยู่อาศัยในตามต่างจังหวัดได้ด้วยเช่นกันในคราวต่อไป
ได้มอบหมายให้สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเนี่ยจัดทำถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องคนพิการที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโดยมอบเงินมาจำนวนหนึ่งล้านบาททางสภาคนพิการและเครือข่ายก็ได้จัดซื้อนะครับของจำเป็นนะครับในช่วงโควิดให้กับคนพิการนะครับก็แต่ละสมาคมนะครับจำเป็นทั้งสมาคม ที่เป็นเครือข่ายคนพิการทุกสมาคมก็มารับสิ่งของไปแพ็คใส่ถุงนะครับแล้วก็จะไปมอบให้กับสมาชิกในพื้นที่นะครับก็ต้องขอบคุณในความร่วมมืออันดีนะครับเพราะว่า ตัวช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็จะต้องอยู่บ้านนะครับแต่ก็ยังมีคนที่มีจิตอาสานะครับที่อยากจะช่วยเหลือคนพิการด้วยกันเองนะครับก็รวบรวมของแล้วก็นำไปมอบซึ่งตอนนี้เรามีบัญชีรายชื่อครบทุกคนแล้วนะครับเราก็เลยมอบวันนี้ให้แล้วก็ในอนาคตก็คงมีกิจกรรมที่จะดูแลกันต่อเนื่องก็อยากจะเชิญชวนคนพิการนะครับว่าช่วงนี้รัฐบาลเองก็ประกาศให้คนพิการเนี่ยทุกประเภทนะฮะลงทะเบียนฉีดฉีดวัคซีนได้ก็อยากให้ไปฉีดวัคซีนกันนะครับเพราะว่าวัคซีนเนี่ยจะเป็นภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็จะทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อย่าลืมนะครับหน้ากากล้างมือนะครับทุกอุปกรณ์ที่เราให้วันนี้ก็มีครบทุกอย่างในการป้องกันตัวเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เครือข่ายของสภาคนพิการทุกเครือข่ายเลยนะครับทั้งเจ็ดองค์กรหลักๆที่ช่วยกันรวมทั้งอาสาสมัครทุกท่านการมอบของครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการนำร่องในพื้นที่ห้าจังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับสภาคนพิการก็จะรวบรวมความช่วยเหลือนะครับจากแหล่งต่างๆซึ่งก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่านติดต่อมานะครับสภาก็ขอประเมินรอบนี้แล้วก็จะสำรวจความต้องการของสมาชิกนะครับก็คิดว่าในอนาคตก็คงสามารถดูแลกันได้อย่างทั่วถึงถ้าเราทำเองไม่ได้นะครับเราก็ยังมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับซึ่งในปลายเดือนนี้เนี่ยทางท่านรองนายกรัฐมนตรีคือท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยก็จะไปเปิดเรื่อง Hospital เฉพาะคนพิการให้แล้วท่านก็มอบเป็นนโยบายโดยปรับแก้การสนับสนุนคนพิการในภาวะภัยพิบัติอยู่ในระเบียบของภาครัฐแล้วนะครับก็ต่อไปในพื้นที่ก็สามารถจัดของที่เป็นเครื่องยังชีพให้ได้เพราะว่าที่เดิมจัดไม่ได้เพราะระเบียบไม่ไปไม่ถึงแต่คราวนี้แก้ไขระเบียบให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าความช่วยเหลือเนี่ยคงไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อเนื่องเพราะว่าโควิดยังอยู่กับเราอีกพอสมควรครับ ครับก็สุดท้ายก็อยากจะเรียนว่าการทำงานภาคีเนี่ยมีความสำคัญนะครับก็อยากให้ผู้นำคนพิการทุกองค์กร นะครับร่วมร่วมใจกันแล้วก็ร่วมกันคิดนะครับร่วมกันประสานงานถ้าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคนพิการไทยก็จะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับถ้าบริษัทห้างร้านหรือว่าประชาชนที่อยากจะสนับสนุนคนพิการสภาคนพิการก็พร้อมเป็นตัวเชื่อมประสานนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่สภาคนพิการทั่วประเทศแห่งประเทศไทยนะครับแล้วเราก็จะดำเนินการตามกระบวนการที่เราถอดบทเรียนไว้แล้วเราก็ยืนยันครับว่าเรามีสมาชิกอยู่ทุกพื้นที่ในประเทศครับเราพร้อมที่จะกระจายความช่วยเหลือไปสู่สมาชิกของเราครับ
ก็สวัสดีครับผมกิติพงษ์หัตถไวการนะครับเป็นกรรมการบริหารสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องอื่นก็ต้องขอบคุณมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยก่อนนะครับที่ ได้มอบ ถุงยังชีพนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนี่เป็นส่วน สำคัญมากกับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับเพราะว่าคนพิการส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ งานอะไรก็หยุดหลายๆหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เครื่องช่วยส่วนหนึ่งที่ทางสมาคมเราจะเป็นเอาไปนำให้กับสมาชิกของเราที่ในที่ประสบโควิดที่เดือดร้อนจริงๆนะครับเพราะว่า ส่วนส่วนนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับซึ่งเราก็ได้จากมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยซึ่งท่านกาญจนาได้มอบมาให้กับทางสภา คนพิการทุกประเภทนะครับจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ เราก็ได้จัดสรรไปให้แต่ละสมาคมซึ่งตัวสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยเองก็จะสมทบเข้าไปอีกส่วนหนึ่งคนพิการที่เดือดร้อนจริงๆที่จำเป็นจะต้องใช้จริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณทางมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ทุกๆท่านที่มีส่วนร่วม ในการสนับสนุนครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันพิสมัยสุวรรณรังสีนะคะผู้แทนของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยนะคะก็วันนี้รู้สึกดีใจนะดีใจที่เห็น อองค์กรภาคเอกชนต่างๆโดยเฉพาะมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยนะโดยคุณกัญจนานะคะศิลปอาชาเนี่ยท่านท่านให้ความสำคัญและท่าน ให้โอกาสคนพิการเนี่ยนะคะท่านท่านเราก็รู้สึกขอบพระคุณนะคะ ท้ายนี้นะคะถ้าองค์กรภาคเอกชน หรือว่าภาครัฐเนี่ยนะคะถ้ายังไงนะคะถ้าให้โอกาสเช่นนี้กับคนพิการบ้างนะคะเราเราเรายินดีค่ะเพราะว่าเราเราเข้าถึงคนพิการในชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอขอเป็นสะพานบุญให้กับคนพิการได้นะคะท่านเราเราไม่ลืมท่านและท่านก็อย่าลืมเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะทั้งภาครัฐและภาคเอกชนขอบพระคุณค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ร้านทุเรียนยุ้ยชิมก่อนจ่ายซึ่งเป็นร้านทุเรียนชื่อดังของจังหวัดกระบี่ที่ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ทางไปซำมรกตตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ซึ่งมีลูกค้ายืนเข้าแถวซื้อทุเรียนในแต่ละวันผู้สื่อข่าวได้ลงไปสอบถามเจ้าของร้านดังกล่าวชื่อนางสาวเพ็ญนภาเท้าคำมาที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกทับสามหมู่ที่สี่ตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่อายุสามสิบหกปีแม่ค้าขายทุเรียนมานานมากกว่าแปดปีปัจจุบันมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาซื้อในแต่ละวันไม่ขาดสายนางเพ็ญนภาเท้าทองคำหรือน้องยุ้ยเปิดเผยว่ากว่าจะมาถึงวันนี้จนทำให้มีร้านตนมีชื่อเสียงขนาดนี้เคยล้มลุกคลุกคลานเริ่มแรกเดิมทีเป็นคนชอบกินทุเรียนจึงตัดสินใจมาขายใหม่ๆลองผิดลองถูกได้ทุเรียนดิบมาบ้างน้ำหนักขาดบ้าง ปีสองปีแรกขาดทุนหมดเงินไปกว่า สองถึงสาม แสนบาทเพราะยังไม่ชำนาญในการเลือกทุเรียนแต่ด้วยใจรักจึงพยายามเรียนรู้เทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกทุเรียนเองเทคนิคการเปราะทุเรียนลูกไหนสุกลูกไหนอ่อนและใช้ประสบการณ์มากกว่าแปดปีที่สั่งสมประสบการณ์มาจนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นร้านทุเรียนชื่อดังซื้อมาแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวังและเทคนิคต่างๆในการคัดสรรทุเรียนให้กับลูกค้าตรงใจลูกค้าที่ต้องการและในราคาไม่แพงปัจจุบันขายทุเรียนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่งกิโลกรัมถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงกว่าท้องตลาดในแต่ละวันจะมียอดสั่งซื้อจำนวนมากเปิดเผยว่าสองวันขายทะลุหลักแสนกว่าบาทถือว่าเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีในช่วงฤดูกาลของทุเรียนและสภาวะโควิด สิบเก้า ที่หลายๆอาชีพได้รับผลกระทบและยังเป็นงานที่ตนรักและเป็นคนชอบทานทุเรียนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าเป็นอย่างดี พันตำรวจโทสวัสดิ์ดวงปั้นสารวัตรสอบสวนสภ.พนัสนิคมได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยสว่างเหตุทุ่งเหยียงว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชนที่เกิดเหตุใกล้วัดหัวถนนหลังรับแจ้งจึงรายงานให้พันตำรวจเอกถาวรนาใจเย็นผู้กำกับสภ.พนัสนิคมรับทราบจากนั้นจึงเร่งเข้าตรวจสอบพร้อมด้วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลหัวถนนและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาพนัสนิคมที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ สิบเก้า หมู่ที่ สี่ ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จากการตรวจสอบพบว่าเป็นบ้านพักสร้างด้วยไม้สองชั้น กำลังถูกเพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง เจ้าที่ดับเพลิงต้องรีบเร่งฉีดน้ำสกัดไม่ให้ลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียง ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงได้สนิท เหลือเพียงแต่กลุ่มควัน จากนั้นได้ทำการค้นหาผู้ที่พักอาศัย ทราบว่าเป็นบ้านของนางกิตติพร ประดับเรืองอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่ที่บ้านที่ถูกเพลิงไหม้เพียงลำพัง ทางด้านตำรวจจะมีการนำตัวนางกิติพรประดับเรืองอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้านรายนี้ไปสอบสวนเพิ่มเติม เพราะจากการเล่าเหตุการณ์เหมือนเป็นคนสติไม่ค่อยครบถ้วน ให้การวกไปวนมาจับใจความไม่ได้ หากพบว่ามีการเผาจริงก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป สมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตอำเภอคลองใหญ่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากเรือประมงชื่อศักดิ์มงคลชัย ห้า สาเหตุน็อกแก๊สไข่เน่าในท้องเรือ โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน หก คน หลังรับแจ้งจึงนำกำลังรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุที่สะพานท่าเทียบเรือชลาลัยหมู่ที่ ห้า บ้านคลองสน ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ในเรือประมงลำดังกล่าวที่จอดเทียบอยู่สะพาน พบลูกเรือจำนวนมากกำลังช่วยกันนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นมาจากท้องดองปลาใต้ท้องเรือ จึงรีบปฐมพยาบาล พบว่าเป็นแรงงานประมงทั้งหมด หก คน โดยเป็นแรงงานพม่า ห้า คน แรงงานไทย หนึ่ง คน ในจำนวนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหมดสติจำนวน หนึ่ง คน พยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถช่วยได้ ชีพจรหยุดเต้นไม่สามารถกู้ได้ จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่ และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บอีก ห้า ราย มีอาการสาหัส หนึ่ง ราย และอาการไม่สาหัสอีก สี่ ราย จึงนำทั้งหมดส่งต่อไปยังโรงพยาบาลตราด ขณะนี้ผู้ที่มีอาการหนักอยู่ในขั้นโคม่า ส่วนอีก สี่ รายอาการดีขึ้นบ้าง ส่วนผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายละไม่ทราบนามสกุล เป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา ด้านนายเชษฐ์อ่อนเนียม อายุ หกสิบสอง ปี บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลบางหญ้าแพร จังหวัดสมุทรสาคร เป็นลูกเรือลำดังกล่าวเล่าให้ฟังว่า ก่อนเกิดเหตุได้ไปจับปลาครบ สาม วัน จึงนำเรือมาเทียบท่า และให้แรงงาน หก คน ลงไปทำหน้าที่โกยปลาไก่ที่หมักดองเกลือมา สาม วันขึ้นมาขาย แต่ขณะที่กำลังช่วยกันโกยปลา แรงงานทั้งหมดเกิดอาการหมดสติหายใจไม่ออก เพราะสูดดมแก๊สจากการดองปลาเข้าไป จึงทำให้ลูกเรือช่วยกันนำขึ้นมาด้านบน และแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือดังกล่าว ส่วนสาเหตุคาดว่า ในห้องดองปลาคงจะมีอากาศอยู่น้อย ประกอบกับแก๊สจากการดองปลามีมาก ทำให้ลูกเรือทั้งหมดที่สูดดมแก๊สเข้าไปจนหมดสติและเสียชีวิตดังกล่าว ซึ่งลูกเรือที่ส่งโรงพยาบาลตราดคาดว่าน่าจะเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน ขณะนี้แพทย์อยู่ระหว่างการช่วยเหลืออยู่ ส่วนที่เหลืออีกสี่คนน่าจะปลอดภัย
อะไรครับ
สาเหตุมันเป็นยังไงฮะ
สาเหตุก็แก๊สปลาเนี่ยมันขึ้นไงแล้วคนไปโกยในห้องแล้วจังหวะหายใจไม่ทันครับ
อ๋อหายใจไม่ทันกี่คนนะ
หายใจไม่ทันแล้วมันสูดเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันเลยแบบน็อกได้อะ
กี่คนครับ
แล้วเราสี่คนครับแต่ฟื้นมาสองแล้ว
ปืนสองนะครับยังอยู่อีกสอง
ถึงสองแล้วสี่คนสี่ห้าคนน่ะ
ทั้งหมดโดนทั้งหมดกี่คนฮะ
มันโดนห้าคนห้าคน ห้าคนแต่ว่ายังฟื้น ฟื้นไปฟื้นไปสาม สามหรือสี่คนเนี่ยแล้วเนี่ยนี่หลีคนเนี่ยคนเนี่ยป่วย คนนี้ไอ้นี่มาก
คนนี้หนักเลยนะ
ครับเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยเนี่ยกำลังปั๊มหัวใจอยู่ครับ
อ๋อ มีลูกเรือทั้งหมดกี่คนฮะ
ถูกเรือแล้วหมด แล้วสามสิบครับ
สามสิบคนนะ
ครับ
ที่อาคารตึก หนึ่งร้อย ปีโรงพยาบาลสุรินทร์ พลตรีสาธิตเกิดโภค ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ลงพื้นที่นำรถครัวสนามมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า และกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมปรุงอาหารประกอบอาหารทำข้าวกล่อง แจกจ่ายให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วย และประชาชนทั่วไปที่เข้ารับการบริการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลสุรินทร์ พร้อมทั้งแจกแมสและน้ำดื่ม จำนวนกว่า สามร้อยห้าสิบ ชุด ทั้งนี้ที่ผ่านมามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ได้จัดโครงการ Army Delivery นำอาหารกล่องพร้อมหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนตามชุมชนต่างๆทุกวัน ซึ่งโครงการนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนทางด้านเศรษฐกิจให้แก่ผู้ประกอบอาชีพที่มีรายได้น้อย ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า พลตรีสาธิตเกิดโภค ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า กล่าวว่าขอรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรัง เข้าลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้มากที่สุด เพราะเมื่อวัคซีนมาถึงก็พร้อมจัดสรรดำเนินการฉีดให้แก่ผู้ที่จองสิทธิ์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เป็นการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยสามารถลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีนได้ผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม โรงพยาบาลชุมชน และโรงพยาบาลศูนย์ได้ทุกแห่ง ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข จึงขอเชิญชวนประชาชนที่มีสิทธิ์เร่งลงทะเบียนในการเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะสามารถนำพาพี่น้องประชาชนผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
ทางหน่วยก็ได้นำรถครัวสนามมาแจกอาหารให้กับผู้ที่มาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลสุรินทร์ครับ ก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปได้ มีความตระหนักนะครับ ว่าการฉีดวัคซีนนั้นมีประโยชน์อย่างมากในการช่วย ลดอันตรายที่เกิดจากโรค โควิด สิบเก้า ซึ่งบางคนอาจจะไปฟังสื่อต่างๆ อาจจะเกิดความกลัว แต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นอันตรายมากนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น้อยนิดเดียว เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทุกคนฉีดวัคซีนกันเนี่ยมันก็จะเป็น ภูมิคุ้มกันหมู่นะครับทำให้ ชุมชนทำให้บ้านเมืองของเรานั้นได้กลับมาสู่ปกติโดยเร็วครับ
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายแพทย์สาธารณสุข ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดจันทบุรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจันทบุรี ร่วมรับมอบโรงพยาบาลสนามจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอาราม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัย และสถานกักกันโรค ท้องที่ แอล คิว การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยในครั้งนี้ เป็นการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในจังหวัดจันทบุรี เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่วิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดอาคารเพื่อรองรับรักษาผู้ป่วยและพักดูอาการทั้งสิ้น ห้า ตึกทั้งนี้มหาวิทยาลัยได้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ไม่มีบุคคลเข้าออกในบริเวณพื้นที่จัดตั้งห่างไกลจากบุคคลและชุมชน ปรับการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กำหนดให้บุคลากรปฏิบัติงานที่บ้านหรือ work from home ตามความเหมาะสม มีการปิดเส้นทางการสัญจรภายในมหาวิทยาลัยบางส่วน บริเวณทางเข้าพื้นที่อาคารจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม และพื้นที่กักกันตั้งแต่ต้นทาง และอนุญาตเฉพาะรถฉุกเฉินหรือบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น โดยมีหน่วยงานต่างๆเข้าควบคุมพื้นที่ และดำเนินการเช่นเดียวกับมาตรฐานโรงพยาบาลสนามทุกแห่งทั่วประเทศ ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์แก้วเสนา นายอำเภอบางพลี เป็นประธานกดปุ่มสวิตช์ไฟฟ้าเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า พร้อมด้วยพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ร่วมกดปุ่มสวิตช์ไฟฟ้าเผาศพผู้เสียชีวิต โดยมีทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญู เป็นผู้รับศพผู้เสียชีวิตมาส่งยังวัดบางพลีใหญ่กลาง เพื่อให้ทางวัดช่วยเผาร่างของผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้า โดยมีบุคคลในครอบครัวของผู้เสียชีวิตและญาติสนิทร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ด้านนายสมศักดิ์แก้วเสนา นายอำเภอบางพลี กล่าวว่าทางอำเภอบางพลีร่วมกับทางวัดบางพลีใหญ่กลาง ได้ดำเนินการป้องกันตามมาตรการ การป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด รวมถึงพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่เขตบางพลีไม่ต้องกังวลในเรื่องความปลอดภัยว่าเชื้อนั้นจะแพร่กระจาย โดยทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนอย่างเข้มงวด อีกทั้งยังมีความมั่นใจเนื่องจากว่าทางวัดบางพลีใหญ่กลางได้ใช้ระบบไฟฟ้าในการเผาศพผู้เสียชีวิต และมีอุณหภูมิความร้อนสูงมาก จึงมีความมั่นใจว่าเชื้อไม่มีทางแพร่กระจายได้อย่างแน่นอน ด้านพระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง กล่าวว่าวันนี้ทางวัดบางพลีใหญ่กลางได้มีความเมตตาเผาศพร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า อีกหนึ่งราย และในการเผาศพผู้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้น ทางวัดบางพลีใหญ่กลางได้เมตตาเผาฟรีมาโดยตลอด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย นายสมเจต ลิมประพันธ์ สสสุโขทัย เขตสาม พรรคภูมิใจไทย พบปะกล่าวกับตัวแทน อสม ในเขตอำเภอสวรรคโลกจำนวน สี่สิบ คน ที่เข้าร่วมประชุมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ที่ได้มีการแพร่ระบาด และพบผู้ติดเชื้อ รวมทั้งผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง และสูงขึ้นเป็นที่น่าเป็นห่วงล่าสุดทางรัฐบาลได้มีการรณรงค์ในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน แต่ก็มีประชาชนบางส่วนที่ยังไม่ทราบถึงข้อมูล และทราบข้อมูลแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีน จึงทำให้เจ้าหน้าที่อสมออกมาเชิญชวน และให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชน ถึงประโยชน์ของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งตนเองเห็นว่าเจ้าหน้าที่อสมเหล่านี้เมื่อออกไปรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนแล้ว ซึ่งจะเกิดความเสี่ยงอาจติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ เนื่องจากต้องพบปะกับประชาชนจำนวนมากในแต่ละวัน ตนเองจึงเร่งเห็นความปลอดภัยด้วยความห่วงใย จึงได้ควักทุนส่วนตัวจัดทำประกันโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องอสมในพื้นที่อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีนคร และอำเภอศรีสัชนาลัย ฟรีทุกคน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่อสมที่ออกปฏิบัติงาน และเป็นการให้กำลังใจเบื้องต้นแก่ผู้ทำงานด่านหน้าอีกด้วย แต่ขอให้เจ้าหน้าที่อสมและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นี้ด้วย ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเสียว ตำบลหัวงัว อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นางวันเพ็ญเศรษฐรักษา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะ ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เชิญชวน อสม ร่วมกันเร่งรณรงค์เชิญชวนประชาชนลงทะเบียนฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า และระดมแรงศรัทธาจากหลายภาคส่วน จัดผ้าป่ารับมอบประกันโควิด สิบเก้า ให้อสม ในพื้นที่ โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอยางตลาดร่วมให้ความรู้ให้กับอสม ในพื้นที่จากนั้นร่วมกันเดินเคาะประตูบ้านเพื่อเชิญชวนประชาชนโดยกลุ่มผู้สูงอายุลงทะเบียนฉีดวัคซีน ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยการลงพื้นที่ดังกล่าวนางวันเพ็ญเศรษฐรักษาที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะได้ร่วมกันลงพื้นที่เดินเคาะประตูบ้านเพื่อเชิญชวนชาวบ้านในกลุ่มผู้สูงอายุเยาวชนและประชาชนทั่วไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้มากๆเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า โดยการปูพรมในพื้นที่ตำบลหนองตอกแป้นตำบลหนองอีเท่าและตำบลหัวงัวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ทางนี้มีเป้าหมายเดินทางไปอีกหลายตำบลเพื่อให้ครอบคลุมทั่วถึงมากที่สุด อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า รอบสามในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ล่าสุดวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันรายใหม่สามราย หายป่วยวันนี้หนึ่งราย รวมผู้ป่วยยืนยันเก้าสิบเก้าราย กำลังรักษาสามสิบสองราย หายป่วยและส่งกลับบ้านแล้วหกสิบหกราย และเสียชีวิตหนึ่งราย
มารณรงค์ให้กับ
ของการรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิด
พี่น้องประชาชน
สองก็คือนำโครงการประกันโควิด
ฉีด วัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ
มาให้กับพี่น้องอสม
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง
ซึ่งพี่น้องอสมที่จะได้เฮ็ด
นะคะ ให้ร่วมกัน
ประกันโควิด
ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
เฉพาะเขตสอง
อย่างน้อยนะคะ จะได้ป้องกันตัวเรา
แล้วก็อสมทุกคนครับ
คนที่เรารัก
อันนี้คือ
นะคะจะได้
เฮ็ดประกันชีวิตเอ่อประกันโควิดโดยที่ไม่
ไม่ต้อง ใส่หน้ากากเข้าหากันเราต้องร่วมรณรงค์เป็นกลุ่มให้ได้นะคะ
จ่ายเงินสักบาทเดียว จากนั้น
คือชาวบ้านบางคนนะคะยังไม่เข้าใจ
เก้าพันหกร้อยห้าสิบห้าคนที่ติดเชื้อ
มีแต่บอกว่าได้ยินแต่เขาว่า
ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วน
เขาว่าและก็เขาว่า
คือ บุคคลทั่วไป
วันนี้เราต้องมาให้ความรู้เขาว่า
สองพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสองคน
เราบอกเขาว่ามันไม่ใช่เขาว่าหรอกอันนั้นมันเป็นโลกโซเชียล
ที่ติดเชื้อ แล้วก็ หกพันแปดร้อย
ที่ พูดแบบให้เรากลัว
ห้าสิบสามคน
เลยเป็นวิตกจริตไปเองก็เลยมาให้ความรู้เขาว่า
ที่อยู่ในเรือนจำที่ติดเชื้อ ซึ่งการติดเชื้อในเรือนจำในสถานที่มันแออัด
ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร
เพราะฉะนั้น ในเรือนจำเนี่ยเป็นการขังไว้ในสถาน
นะคะหนึ่งก็คือ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ที่บ่สามารถจะใช้ชีวิตแบบ
พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็สอง
New Normal ที่กับพวกเขาได้
อย่าออกกำลังกายหักโหมมากนะคะ
ตัดถือว่าพวกเขาโชคดีแต่ความโชคดีของอสม
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ชากาแฟควรงดนะคะพวกคาเฟอีนนะคะ
ก็ อยากให้โชคดีตลอดไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
เพราะว่าภารกิจของอสมและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ดื่มน้ำเยอะๆและที่สำคัญที่สุดนะคะ
เป็นผู้ที่อยู่ด้านหน้า
อย่าเครียดอย่าคิดมากอย่าเขาว่าเอาตัวเราเป็นหลัก
ของการเผชิญโลก จะเป็นทหารจะอยู่ชายแดน
นะคะด้วยความห่วงใย
ในการออกรบ
จากใจวันเพ็ญเศรษฐรักษาค่ะ
ทหาร รบเสียชีวิต
ไปก่อนจะไปฉีดก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอห้ามออกกำลังกายอย่างหนักแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะก่อนจะฉีดวัคซีนนะคะ
กับเก็บภาพสวยงาม
อ่าพอฉีดมาวันวันแรกหรือวันที่สองนี่ค่ะมันจะง่วงนอนนะคะ
ครับ
คือมันจะเกิดอาการรู้สึกว่าจะง่วงนะคะ
เพื่อน ตัวสูงกันยืนด้านหลังนะ
คือเวลาเราทำงานทำอะไรมันก็รู้สึกว่าง่วง
ครับ มาตรงนี้แน่ก็ได้ครับ
แต่ไม่มีไม่มีผลข้างเคียงอะไรค่ะ
นั่งนั่งตรงครับ
ฉีดมาวันหรือสองวันแรกเนี่ยมันจะมีอาการง่วงนอนแล้วก็จะให้เราพักผ่อนนะคะ
นั่งตรง
ให้เราพักผ่อนไปเคาะประตูบ้านนะคะเคาะประตูบ้านให้อ่า
นั่งแบบแบบเย้าไปตรงหน้าก็ได้ครับ ครับเอา
ให้เขารณรงค์การฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าบอกว่าอสมตัวอสมไปฉีดแล้วไม่มีอาการอะไรไม่มีอาการข้างเคียงเพราะว่ามันจะป้องกัน โรคของเราได้ป้องกันโควิดได้ แบบว่าถ้าเราฉีด ครบสองเข็มถึงมันจะติดโควิดแต่อาการมันจะไม่รุนแรงเท่ากับการไม่ฉีดนะคะคือบอกประชาชนอย่างนี้นะคะบอกพวกชาวบ้านนะคะ
พันตำรวจโทสวัสดิ์ดวงแป้นสารวัตรสอบสวนสภ.พนัสนิคมได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยสว่างเหตุทุ่งเหยียงว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชนเหตุเกิดใกล้กับวัดหัวถนนหลังรับแจ้งจึงรายงานให้พันตำรวจเอกถาวรนาใจเย็นผู้กำกับสภ.พนัสนิคมทราบจากนั้นจึงเข้าตรวจสอบพร้อมด้วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยดับเพลิงเทศบาลตำบลหัวถนนและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาพนัสนิคมที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่สิบเก้าหมู่ที่สี่ตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีจากการตรวจสอบพบว่าเป็นบ้านพักสร้างด้วยไม้สองชั้นกำลังถูกเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงเจ้าที่ฉีดน้ำใช้เวลาดับเพลิงประมาณสามสิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เหลือเพียงแต่กลุ่มควันจากนั้นได้ทำการค้นหาผู้ที่อยู่ที่พักอาศัยทราบว่าเป็นบ้านของนางกิติพรประดับเรืองอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี อาศัยอยู่คนเดียวเพียงลำพัง จากการสอบถามกำนันมนตรีวิเศษ กำนันตำบลหัวถนน หมู่ที่สี่ ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ได้เล่าว่าบ้านตนกับบ้านยายอยู่ติดกันมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว เป็นเพื่อนบ้านกันกับยาย เป็นคนนิสัยดี เมื่อก่อนบ้านหลังนี้ก็จะมีคนอยู่หลายคน แต่ระยะหลังต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัว ยายจึงอาศัยอยู่เพียงคนเดียว แต่ระยะหลังๆ ยายเริ่มมีอาการหลงๆลืมๆ จำอะไรไม่ค่อยได้ ตนเองจึงให้ชาวบ้านช่วยกันดูแลเพราะเป็นห่วง แต่เมื่อคืนนี้ตนเองกำลังนอน และได้ยินเสียงดังลั่นเหมือนกับลมพัดอะไรทำให้เสียงดัง จึงรีบออกมาดูจึงพบว่าไฟกำลังลุกไหม้แล้ว ตนเองจึงขับรถที่จอดอยู่หน้าบ้านออกไปก่อน แล้วมาปลุกคนในครอบครัวให้ออกจากบ้าน แล้วรีบแจ้งดับเพลิงทันที โชคดีที่ไฟไม่ทันลุกลาม แต่มีหลังคาที่โดนไฟคลอกได้รับความเสียหายเล็กน้อย ภายหลังจากเกิดเหตุ ลูกหลานของยายที่อยู่แปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราได้มารับตัวยายกลับไปดูแลแล้ว
กระโดดขึ้นมาครับก็เรียกคนในบ้านว่าไฟไหม้ เสร็จแล้วก็ <coughs> เอารถของเราเนี่ยเพราะว่าไฟมันมานี่แหละ มันกระเด็นมาละก็เอารถออกไปก็มาเรียกคนในบ้านให้ลุกแล้วก็ให้ทางทีมงานเขาวิ่งมาพอดีมีสารวัตรมีอะไรผู้ช่วย ก็ให้โทรเรียก รถดับเพลิงก็ต้องประมาณสักสิบห้านาที ดับเพลิงก็มากันหลายๆคันนะก็ก็เร็วนะฮะไม่ใช่ว่าช้านะครับกว่าแต่ว่าเพลิงเนี่ยได้ไหม้ไปสัก ผมว่าประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วไปแล้ว
ไม่เยอะแล้ว
ไหม้เยอะแล้วไม่ใช่ไหม้นิดเดียวเพราะมันฝูงมาก ผมเราเดินไม่ได้นะด้านหน้าบ้านนี่ร้อน ร้อนมาก
แล้วเห็นบ้านหลังนี้คุณยายเขาอยู่อาศัยอยู่กี่คน
ก็อยู่คนเดียวนะฮะเมื่อก่อนนี่ก็อยู่หลายคนแต่ตอนหลังนี่ก็อยู่คนเดียวต่างคนต่างก็ไปทำมาหากินแล้วก็แยกย้ายกันไปเนาะคือคุณยายเนี่ย <coughs> เขาเรียกว่ายายแต๋ผมก็เรียกเขา ว่าอีแต๋ตามตามที่เขาเรียกญาติพี่น้องเขาเรียกเป็นคนอยู่ที่ <coughs> น่าจะแปดริ้วญาติพี่น้องจริงก็มามาอยู่กับกับทางญาติทางนี้นะบ้านจริงนะครับเสร็จแล้วก็ <coughs> อายุก็เยอะละนะ เมื่อก่อนนี้ก็อยู่กันสองท่านแต่อีกท่านหนึ่งเขาไปบวชพระช่วงเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า ก็เลยบวชยาวเลยนี่แกก็อยู่คนเดียวอันนี้โรคก็เป็นเบาหวานความดันเป็นครบนะเป็นครบเลย นะครับ
อุปนิสัยของคุณยายนะ
ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้น่าจะหลงลืมเยอะนะฮะหลงลืมเยอะมากเลยบางทีก็บอกว่าใครไม่รู้อยู่ที่บ้านเต็มไปหมด อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมว่าเออเอาให้อยู่ด้วยกันไม่เป็นไร นะประมาณนี้แกไปตลาดไปแล้วก็บอกเนี่ยไล่เขาไม่ยอมไปไปบอกเขาเนาะ หลงลืมหลอนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้หลงลืมอะประมาณนี้
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online รวมถึงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวัน ผ่านทาง สี่ ช่องทางหลักด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับ ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับ ฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ